สนับสนุนโดยฟูมิโอสวยใสสั่งได้ ใช้ฟูมิโอ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ แม็กซาโก้สเตชั่น on TV สถานีดนตรีไร้พรมแดนครับ วันนี้อยู่กับผมแม็กธนพัฒน์นะครับคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านเองคงจะติดตามทาง แม็กซาโก้ นะครับ on TV ช่อง PSI 139 ของเรามาโดยตลอด แต่ว่ารายการนั้นเราจะเน้นหนักในเรื่องของการเกษตรนะครับ ทุก ๆ รายการล้วนแล้วแต่เป็นการแนะนำนะครับในเรื่องของการเกษตรล้วน ๆ แต่ครั้งนี้ ฉีกแนวแตกต่างกันออกไป เพราะเป็นรายการที่จะนำเสนอในเรื่องของเสียงเพลง และก็มิวสิกวิดีโอสวยๆ เสิร์ฟให้คุณผู้ชมได้ชมกันถึงบ้านอย่างมีความสุขกันอย่างแน่นอนครับ และโดยเฉพาะในช่วงนี้เราจะมีเพลงและมิวสิกวิดีโอใหม่ๆ มาให้ได้ชมกัน ส่วนในช่วงของรายการเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด 6 ช่วงนะครับคุณผู้ชมครับ ช่วงแรกก็จะเป็นช่วงฮิตจงฮิตจังดังตามกระแสนั่นเอง เป็นเพลงฮิตเพลงดังที่กำลังได้รับความนิยมนะครับ จอดป้ายไร้พรมแดนสำหรับศิลปินใหม่นะครับที่ก้าวเข้ามาขึ้นสู่การเป็นศิลปิน รวมถึงเพลงฮิตที่คุณคิดถึงนะครับเพลงเก่าที่หายไป ครั้งนี้จะกลับมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันให้หายคิดถึงอย่างแน่นอน รวมถึงช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากๆ นั่นก็คือช่วง Facebook เพลงดังนะครับที่คุณผู้ฟังเองได้แนะนำกันเข้ามาทาง Facebook อยากจะฟังเพลงไหนเป็นพิเศษของใคร วันนี้ติดตามกันให้ดีจะมาอยู่ที่นี่ครับ รวมถึงคนที่ชอบสนุกสนานนะครับในช่วงของคึกคักภาษาคนมักม่วนแล้วก็ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดและมาถึงช่วงสุดท้ายที่เราจะส่งคุณผู้ชมได้เข้านอนกันนั่นคือช่วงของเพลงฮิต รอบ Midnight ในวันนี้จะมีงานเพลงของใครบ้างมิวสิกวิดีโอจะสวยขนาดไหน คุณผู้ชมพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมตัวอย่างด้วยกันเลยครับ จัดไปครับ
สิสิสิน้องบ่แม่นของใหม่แต่ก็พอสิได้อยู่นออ้ายสิสิสิตีน้องบ่
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับได้ชมตัวอย่างกันไปแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมพร้อมที่จะไปฟังเพลงและชมมิวสิกวิดีโอกันแล้ว แล้วก็ตอนนี้เรามาเข้าช่วงของฮิตจงฮิตจังดังตามกระแสบอกเลยว่านักร้องท่านนี้นะครับถ้าพูดชื่อไปเนี่ยหลายๆ คนจะต้องร้องอ๋อกันอย่างแน่นอน เพราะเธอคือกุ้งสุภาพร สายรักนั่นเองครับบอกแค่ชื่อยังไม่เท่าไหร่ถ้าบอกชื่อเพลงไปแล้วคุณผู้ชมจะต้องอุ้ยสยิวกิ้วกันสุดๆกับเพลงสิฮิน้องบอนะครับ แค่ชื่อเพลงก็สยิวกิ้วขนาดนี้แล้วถ้าคุณผู้ชมได้ชมมิวสิกวิดีโอนะครับที่ได้น้องสาวแท้ๆของน้องกุ้งเนี่ยมาเล่นมิวสิกครั้งนี้รับรองได้ว่าคุณผู้ชมที่ชมในคืนนี้จะนอนกันไม่หลับอย่างแน่นอน เพราะว่าเธอเป็นตัวนำเรื่องได้เป็นอย่างดีเพลงสิฮิน้องบ่อคุณผู้ชมทราบหรือยังครับว่าเพลงนี้มียอดวิวถึง62ล้านวิว แสดงว่าเพลงนี้ต้องสุดยอดมากๆแล้วถ้าพร้อมแล้วเราไปชมมิวสิกวิดีโอของสุภาพรสายรักกันครับ
เฮ้ย ฮิตจงฮิตจัง ดังตามกระแส สนับสนุนโดยฟูมิโอสวยใสสั่งได้ ใช้ ฟูมิโอ
อ้ายสิไปไส
ก็สิหนีจากโตนั่นแหล้ว <laughs> อยู่กับโตก็บ่มีความสุข <laughs> ชาวบ้านก็ซ่าว่า ได้เมียขี้ร้าย อยู่นำก็สิฮีซื่อๆ Good night โอ้ Good morning อ้ายไปก่อนเด้อ เฮ้ย โตต้องการเมียเราบ่ รับรองว่าสิฮีม่วนแท้ เรายกให้โตไปเลย
น้องเคยมีผัวมาแน่แล้วเดแล้วเด แถมน้องยังเก๋บ่เคยจริงจังกับไผ เป็นคนมักม่วนผู้ใดมาส่วนกับไป สอหล่อหลายใจ ไผจะไปบายบ่ตี สิเท่าไปนาคิดไปคิดมาบ่แม่นแนว เห็นอายมาแอวแซวเล่นแซมวนหรืออีหลี เมื่อใส่เมิดพุ่งน้องก็มีสำนี ถามอายอีหลี สิว่าได้ อายสิสิ สิน้องบ่แม่นของใหม่แต่ก็พอสิได้อยู่น้องอายสิสิสิตีน้องบ่น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่อายขอสิขลำบ่ ในสิ่งที่ผ่านมา น้องเคยมีผัวมาแน่แล้วเดแล้วเด ช่วงล่างพังเพทั้งแนบก็แข็งซ้ำนาถ้าอายหิน้องก็ให้ไอ้เฝ้าบอกมา บ่อยากเป็นภาระ ของชีวิตอายสิเท่าไปนาคิดไปคิดมาบ่แม่นแนวเห็นอายมาแอวแซวเล่นแซมวนหรืออีหลี เมื่อใส่เมิดพุ่งน้องก็มีสำนี ถามอายอีหลี สิว่าได้ อายสิสิสิน้องบ่แม่นของใหม่แต่ก็พอสิได้อยู่น้องอายสิสิสิตีน้องบ่น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่อายขอสิขลำบ่ ในสิ่งที่ผ่านมา อายสิสิสิน้องบ่แม่นของใหม่แต่ก็พอสิได้อยู่น้องอายสิสิสิตีน้องบ่ น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่อายขอสิขลำบ่ ในสิ่งที่ผ่านมา อายสิสิสิน้องบ่แม่นของใหม่แต่ก็พอสิได้อยู่น้องอายสิสิสิตีน้องบ่ น้องสิเฮ็ดให้ทุกอย่างว่าแต่อายขอสิขลำบ่ ในสิ่งที่ผ่านมา อายสิ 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 อายสิ
น้องก็เป็นจั่งซี้ล่ะ สิหิน้องอยู่บ่
โอ้ใหญ่ปานนี้สิหิอยู่ติ
อายสิ สิ สิน้องบ่บ่แม่นของใหม่
เฮ้ย ฮิตจงฮิตจัง ดังตามกระแส สนับสนุนโดยฟูมิโอสวยใสสั่งได้ ใช้ ฟูมิโอ
โอ้ยคุณผู้ชมครับบอกได้เลยว่าสนุกสนานเหลือเกินนะครับ ชมแล้วเป็นยังไงบ้างสยิวกิ้วอย่างที่ผมพูดไหมครับ เพราะว่าน้องกุ้งสุภาพรนี้โอ้โหร้องเพลงเพลงนี้ ถ่ายทอดอารมณ์มาได้แบบสุดๆเลย โดยเฉพาะตัวสาวพริตตี้ที่เป็นตัวนำในมิวสิกวิดีโอใครชมแล้วมีความรู้สึกว่า โอ้โห สุดยอดจริง ๆ นะครับ สาวคนนี้นะครับเป็นนักร้องหมอลำซิ่งนะครับจากจังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองครับกับกุ้งสุภาพรสายรัก ก็ฝากงานเพลงนี้ของเธอด้วย เป็นงานเพลงที่ตอนนี้มาแรงมากๆกันเลยทีเดียว ในช่วงของฮิตจงฮิตจังดังตามกระแสต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ฟูมิโอสวยใสสั่งได้ ถ้าคุณผู้ชมเองนะครับสนใจที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของฟูมิโออยากสวยอยากหล่อทันใจแล้วก็สามารถติดต่อโทรศัพท์กันเข้ามาได้ที่หมายเลข 092-352-3535 และ 092-334-3535 ครับ ในช่วงของฮิตจงฮิตจังดังตามกระแสยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เรายังจะมีเพลงที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นสยิวกิ้วมากกว่านี้อีก 2 เพลงกันเลยทีเดียว ส่วนจะเป็นเพลงของใครบ้าง ต้องอดใจรอกันสักครู่หนึ่งเพราะช่วงหน้ารับรองได้ว่าสนุกยิ่งกว่านี้ครับ
อยากสิฮู้ ควาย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 คือโตใหญ่แท้อายควายตัวดำคู่ลูกอายจับควายไว้แน่น้องญาติควายแท้น้องญาติ
สนับสนุนโดยฟูมิโอสวยใสสั่งได้ ใช้ ฟูมิโอ
แม็กซาโก้สเตชั่น on TV สถานีดนตรีไร้พรมแดน